ข้าน้อยเอ่อมีชื่อว่าบงกชฮาเกน มาจากอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมา ก่อนหน้านี้ห้าปีที่แล้วข้าน้อยมีปัญหา กับชีวิต ครอบครัวหลายๆอย่าง ข้าน้อยได้รู้จักสถานที่แห่งนี้ ซึ่งคุณบอยแนะนำให้ข้าน้อยได้รู้จัก แต่ก่อนหน้านี้ข้าน้อยก็ไปปฏิบัติธรรมมาหลายที่ ซึ่งแตกต่างจากสถานที่บำเพ็ญบุญที่นี่ ที่อื่นก็จะมีการ สวดมนต์นั่งสมาธิ เดินจงกรม และสวดมนต์จะเป็นสาเป็นภาษาบาลี ไม่ใช่ภาษาเอ่อที่พวกเราเข้าใจ ได้ ข้าน้อย มีทุกข์มาก ข้าน้อยถึงได้เอ่อปฏิบัติธรรมในครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งของข้าน้อย ซึ่งข้าน้อยได้โกนหัวบวชชี เป็นเวลาสิบห้าวัน ข้าน้อยคิดว่าการปฏิบัติธรรมแบบนั้นเป็น สิ่งที่สูงสุด แต่การที่เราได้ปฏิบัติธรรมอยู่กับตัวเอง นั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง หลังจากนั้นข้าน้อยก็ได้รู้จักสถานที่บำเพ็ญบุญแห่งนี้ ข้าน้อย ชีวิตข้าน้อยเปลี่ยนไป ทำให้ข้าน้อยรู้สึก มีความสุขกายสุขใจ ใจเย็นขึ้น ได้รู้กับตัวเอง การปฏิบัติธรรม หลังจากข้าน้อยได้ปฏิบัติธรรมที่นี่หนึ่งอาทิตย์แรก ข้าน้อยก็ยังไม่ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ พระแม่เมตตาได้ ให้ข้าน้อยได้อยู่ไปที่นี่ที่สถานที่บำเพ็ญบุญที่นี่เป็นเวลาหนึ่งเดือน พอข้าน้อยเสร็จ จากการปฏิบัติ ธรรมครั้งนี้ ชีวิตของข้าน้อยได้เปลี่ยนไปเยอะ น้อยใจเย็นขึ้นมาก การใช้ชีวิตของข้าน้อยอยู่กับตัวเองมีสมาธิมากขึ้น ข้าน้อยได้ไปอยู่เยอรมันทำวีซ่าแต่งงานไปกับสามีเป็นเวลาสองปี ข้าน้อยตั้งตั้งจิตอธิษฐานตลอด ถ้าข้าน้อยมีโอกาสกลับมาที่เมืองไทย ข้าน้อยก็จะพาสามีมาปฏิบัติด้วย แล้วเขาก็ประทับใจมาก ซึ่งสถานที่บำเพ็ญบุญที่นี้ ไม่มีที่ไหนเหมือนที่นี่อีกแล้วค่ะ ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การนั่ง หรือการ สมาธิ กราบ ค่ะ ซึ่งมันได้สติ ได้ความสงบนิ่ง ได้อยู่กับตัวเอง ได้เห็นตัวเอง การเดินสมาธิ การเดิน ทำให้เรามีสติอยู่กับการเดิน ทำให้เรารู้ตัวเอง จิตไม่ฟุ้งซ่าน มันดีมากค่ะ ซึ่ง หนูไม่มี <laughs> อะไรจะพูดคือทุกอย่างมันดีมันประทับใจมากค่ะ ที่นี่ถ้าข้าน้อยมีโอกาสข้าน้อยก็จะกลับมาปฏิบัติธรรมอยู่เรื่อยๆ หรือข้าน้อยก็นำไปปฏิบัติธรรมปฏิบัติอยู่ที่บ้านที่เยอรมันค่ะข้าน้อยทำเป็นประจำที่เวลาข้าน้อยมีปัญหาหรือเครียดข้าน้อยก็จะนั่งหมุนตัว ซึ่งการหมุนตัวของข้าน้อยข้าน้อยชอบมาก มันได้สติได้สมาธิได้เอ่อให้ร่างกายได้ผ่อนคลาย ไม่รู้สึกเมื่อย ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะคำ
Sawadee Krap. Mein Name ist Manfred Hagen. Ich komme aus Deutschland, aus der Nähe von Köln.
สวัสดี ฉันชื่อมันเฟรด ฉันมาจากเยอรมัน ใกล้ๆกับโคโลญ
Ich bin vor zwei Jahren das erste Mal in diesem Meditationszentrum mit meiner Frau gewesen und fand es sehr toll, wie die Leute hier mit einem umgehen, wie freundlich sie sind und wie alles hier sehr gut organisiert ist.
ฉันมาครั้งแรกเมื่อสองปีที่แล้วกับภรรยาของฉัน และฉันก็เห็นทุกคนใจดีมาก แล้วก็รู้สึกมันน่าทึ่งมากที่ทุกคนจัดการกิจกรรมได้ดีมาก มีการออกแบบกิจกรรมได้ดีมากๆจริงๆ
Das Meditieren hier hat mir sehr geholfen, da ich einen äh, Beruf habe, der sehr viel Stress auslöst. Und dadurch das Meditieren bin ich sehr ruhig geworden und habe dann die ganze Last vom Arbeiten hinter mir gelassen.
ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ช่วยฉันได้มากๆ เกี่ยวกับอาชีพ เพราะว่าฉันมีอาชีพที่มีความเครียดสูง และเมื่อฉันได้ปฏิบัติทำให้ฉันได้ผ่อนคลาย แล้วก็ทิ้งงานที่หนักไว้ข้างหลัง แล้วก็ผ่อนคลายมากขึ้น
Ich bin mit dem Buddhismus zum ersten Mal in Japan vor über zwanzig Jahren in Verbindung gekommen und seitdem bin ich immer wieder erst in Japan und später in Thailand gewesen und habe den Kontakt immer aufrechterhalten.
ฉันเข้ารู้จักศาสนาพุทธครั้งแรกเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วกับประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ได้มีการคอนแทคระหว่างญี่ปุ่น แล้วก็ได้มารู้จักกับประเทศไทย
Der Buddhismus ist eine sehr friedliche, friedensstiftende Religion, die ich sehr bewundere.
ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่สวยงามมากจนฉันคาดไม่ถึงเลย
Und die, das Beste ist jetzt hier dann das Meditieren in diesem Zentrum, was ich sehr toll finde. Und ich hoffe, dass ich noch oft herkommen kann, obwohl ich schon sehr alt bin.
สถานที่ปฏิบัติธรรมนี้เป็นสถานที่ฉันชอบมากและฉันหวังว่าฉันจะได้กลับมาอีกแม้กระทั่งฉันแก่แล้วก็ตาม
Was mir auch sehr viel äh, Ruhe und Freude gemacht hat, ist das Wandern mit, äh, mit Barfuß, also ohne Schuhe, um den, um das Meditationszentrum im Kies. Das habe ich schon vor zwei Jahren das erste Mal gemacht und jetzt auch immer wieder. Das ist eine sehr tolle und beruhigende Erfahrung.
สิ่งที่ฉันชอบอีกอย่างหนึ่งคือการเดินในป่าไผ่โดยไม่ใส่รองเท้า มันทำให้ผ่อนคลายมาก ฉันเคยทำครั้งแรกเมื่อสองปีที่แล้ว แล้วก็ได้กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งรู้สึกดีใจมาก แล้วก็
Ich kann jedem,
มันผ่อนคลายมาก
ich kann jedem empfehlen, der solche Erfahrungen noch nicht gemacht hat, das einfach mal zu probieren. Alle werden bestimmt begeistert sein.
ฉันขอเลือกที่นี่เป็นตัวเลือกของหลายๆคนที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้ให้ลองมาดู หวังว่าแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อปัญชยาตรีเหลา มาจากเยอรมันค่ะเอิ่มต้องเล่าย้อนไปก่อนว่าหนูเคยมาที่นี่เมื่อประมาณสี่เกือบห้าปีที่แล้ว ตอนนั้นหนูน่าจะอายุสิบสามย่างสิบสี่มาครั้งแรกกับคุณพ่อ เพราะว่าทำผิดนิดหน่อย คุณพ่อก็เลยบอกว่าลองมาดูไหม แล้วก็บ้านเราก็ไปปฏิบัติธรรมอะไรอย่างนี้มาบ่อย แล้วหนูก็เคยบวชชีบวชชีปลงผมมาแล้วครั้งหนึ่ง แล้วหนูก็คิดว่ามันก็น่าจะสงบดีก็เลยลองมา ช่วงนั้นหนูคิดว่าหนูน่าจะมาประมาณหนึ่งอาทิตย์ เป็นช่วงปิดเทอม หรือว่าช่วงวันหยุดนี่แหละค่ะ แล้วก็ตอนนั้นหนูทำทำทุกอย่างทำร่วมกับได้หมดเลย แล้วก็รู้สึกว่ามันได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง แล้วก็ได้ให้ตัวเองสงบขึ้นจริงๆค่ะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่งกลับมาในรอบ สามสี่ ปีเลย เพิ่งมาได้วันเดียวก็เลย หนูคิดว่าถ้าหนูอยู่อีก หรือว่าอยู่นานกว่านี้อาจจะได้กลับมาใช้เวลากับตัวเอง แล้วก็สงบจิตสงบใจเหมือนที่เคยทำเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว แต่ว่าตอนนี้เพิ่งมาวันแรกก็ยังยากๆหน่อยค่ะ แล้วก็หนูที่หนูชอบเลยก็คือการหมุนค่ะ หนูรู้สึกว่าเราได้ใช้สติใช้ความรู้สึกเราไปในกับรอบหมุนนับหนึ่งสองสามว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้ว เราไม่สามารถนั่งสมาธิเราอาจจะนั่งหลับได้ แต่ว่าถ้าเรานั่งหมุน เราเหมือนได้เอ่อ concentrate กับรอบหมุนของเราว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้ว ใช้สมาธิลมหายใจแล้วก็จับกับรอบหมุนว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหน แล้วก็การเดินหนูก็ชอบเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราเดินเราใช้สมาธิจับย่างก้าวของเราไม่ได้นั่งเฉยๆ ถ้านั่งเฉยๆอาจจะน่าเบื่อบางครั้ง แต่ว่าถ้าเราเดินแล้วก็ได้ดูอะไรไปเรื่อย แล้วก็จับสมาธิกับก้าวกับเท้าของเราค่อยๆ ถ้าหนูมีทริคถ้าสมมติว่าเริ่มไม่มีสมาธิแล้วก็ต้องลองนับหนึ่งสองสามนับตามรอยเท้าเราดูเราจะมีสมาธิขึ้นค่ะ หนูอยากให้ทุกคนมาจริงๆนะคะ มันใช้ได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง แล้วก็สถานที่หนูเพิ่งได้กลับมาในรอบ สามสี่ ปี มันสวยขึ้นมากๆเลยค่ะ ตอนที่มาแรกๆยังไม่ได้สวยขนาดนี้ ตอนนี้สวยมาก มีป่าไผ่ตรงนี้ แล้วก็มีต้นไม้เยอะมากๆเลยค่ะ สวยมากๆที่นี่ อาหารอร่อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อพารมีจิเหลาแล้วหนูมาตั้งแต่สองขวบ
อีก ดังอีก
หนู หนูเจ็ดขวบ แล้วก็ได้ปฏิบัติธรรมที่นี้ หนูก็ชอบอยู่ แล้วตอนที่หนูปฏิบัติธรรม มันก็มีเรื่องหนึ่งที่หนูจะไม่ชอบ ก็คือนั่งสมาธิ บางครั้งหนูก็ทำได้ แต่บางครั้งหนูก็ทำไม่ได้ เพราะว่าการทำสมาธิมันต้องใช้สติ แล้วหนูก็ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน แล้วการยกมือ แล้วก็ทำมือเป็นก้อน หนูก็ชอบที่สุด และตอนที่เดิน หนูก็ไม่ค่อยจะชอบมาก เพราะว่ามันจะเจ็บเท้า แล้วหนูก็จะชอบอาหารที่นี่ บางอันก็ไม่จะไม่ชอบ บางอันมันก็จะเค็มสำหรับหนู บางอันมันก็จะหวานเกิน บางอันมันก็จะขมเกิน หนูชอบ หนูชอบตอนที่เอ่อเอามือไว้ข้างบนแล้วก็กำมือ เพราะว่าหนูชอบทำอะไรแบบนี้มาก แล้วก็มันจะได้พลังอยู่ มันก็ไม่ค่อยจะสมาธิ เพราะว่ามันเหมือนแบบเล่น แล้วก็เหมือนออกกำลังกาย แล้วหนูชอบออกกำลังกายกับเล่นมาก
หนูจะมาอีกไหม
มา
มาอีก
ขอบคุณค่ะ สาธุ สาธุ